ยังไม่พอใครพลาดไปลงคงต้องทำใจมันก็เพราะรู้ฉันรู้ตัวฉันดี
สวัสดีครับพบกับน้องพีเค Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมาตอบคำถาม Q&A นะ โอเคนะครับ หน้าคลิปนี้นะครับ พี่จะไว้นะครับ มีน้องนะครับ ก็ถามมาว่าพี่ใช้อะไรนะครับ ถ่ายหน้าจอวิดีโอนะครับ เป็นรูปตัว M ติ้งครับโอเคครับ เดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูหน้าคลิปนี้นะครับ หรือว่าไม่แน่ก็ท้ายคลิปนี้นะ เดี๋ยวใส่ท้ายคลิปนี้ให้ก็ได้นะครับ โอเคครับพี่วันนี้พี่จะมาตอบ Q&A ครับ โอเคครับ วันนี้ครับมีถามมาเยอะมากเลยครับ ยังไม่นานพี่คัดมา10คำถามครับคำถามที่1ครับ พี่พีมีแฟนยังครับ ตอบด้วย ยังไม่มีแฟนครับโสดครับตอนนี้ ข้อที่2ขอดูแอปตัว M หน่อยค่ะ ตอบด้วยนะคะ ครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้หลังคลิปวิดีโอนี้นะ ข้อที่3อายุเท่าไหร่คะอายุ13ครับ จะ14แล้วนะ ข้อที่4เป็นอะไรกับพี่ออม อ๋อใน TikTok ใช่ไหม ถ้าใน TikTok ก็จะเป็นคู่จิ้นครับ เป็นคู่จิ้นกันนะ แล้วก็ข้อที่5พี่ๆอยู่โรงเรียนอะไร อยู่โรงเรียนบ้านนาทวีนะครับ แล้วก็ข้อที่6ครับ ข้อที่6ขอเฟซหน่อยพี่ๆเฟซชื่อพิรพัฒน์จันบัวนะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้นะ โอเค แล้วก็วันที่ข้อที่7ครับ เกิดวันที่เท่าไหร่ เกิดวันที่15 กุมภาพันธ์ 2548 ครับ วันอังคาร โอเคนะ ส่งของขวัญมาให้ด้วยได้ไหมอ่ะ วันที่15นี้ บ้านเลขที่พี1บ้านเลขที่144/2 หมู่ 4 ตำบลท่าประดู่อำเภอตำบลนาทวีอำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา 90160 แล้วก็ เบอร์โทรส่งนะ เบอร์โทรบ้าน โทรเบอร์โทรบ้านก็ได้นะ อย่าโทรมานะ 0636147122 ครับ นี่เป็นเบอร์บ้านนะ โทรมา โอเค แล้วก็ พี่พีหล่อมากเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณด้วยนะ ข้อที่9พี่ หนูชอบพี่ เพราะพี่ตลกมาก ขอให้พี่ถึง1 ล้าน subscribe เร็วๆนะคะ ขอบคุณนะครับ ขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงเรียนเก่งๆนะครับ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะ ข้อที่10ขอ ID Line หน่อย ID Line พีรพัฒน์จันบัวเลยนะ เดี๋ยวจะทิ้งให้ใต้คลิปนี้เหมือนกัน พี่พีอยู่จังหวัดอะไรครับ แล้วก็มีแฟนแล้วยังตอบด้วย ค่ะพี่พี พี่ยังไม่มีแฟนอยู่จังหวัดสงขลาอำเภอนาทวี 90160 นะ 90160 แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ฝาก TikTok ด้วยนะ น้องพี KTs Channel ครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ติ้งข้างล่างนี้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดได้ใต้คลิปนี้เลยครับ แล้วก็อยากถามอะไรมานะครับ ถามมาได้ใต้คลิปนี้เลยนะ พี่จะเปิดถามใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับพบกับน้องพี KTs Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมาบอกนะครับ มีน้องคนหนึ่งนะครับ ถามมาว่าพี่ใช้แอปไหนนะครับ ถ่ายหน้าจอนี้นะครับที่เห็นกันอยู่นะครับ โอเคครับ เป็นแอปตัวนี้เลยครับ เป็นแอป M นี้เลยครับ ทุกคนนี่คือแอปตัวนี้ครับ แอปตัวนี้นะ โอเคนะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ไม่ต้องล็อกอินไม่ต้องอะไรเลยนะ สามารถใช้ได้เลย แล้วก็อะไรโทรศัพท์นะจะมามีคนถามว่าในโทรศัพท์พี่พีอ่ะ มีอะไรบ้างนะ ก็มีแค่นี้แหละครับ โอเค แล้วก็ มีแค่นี้นะ สามารถถามมาได้เลยนะครับ จะถามอะไรนะ โอเค ใครยังทำไม่คลิปปกแบบนี้ไม่เป็นนะ สามารถไปเข้าไปดูได้ที่คลิปน้องพี KTs นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ